สามสิ่งนี้ที่ผู้หญิงจะไม่ทนกับความรัก ถ้าผู้หญิงทำแบบนี้แสดงว่าเธอปล่อยคุณไปแล้ว หนึ่ง ไม่ห้าม ไม่โทรตาม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้น เพราะผู้หญิงถ้าได้รักใครจะให้ใจเต็มที่ จะรักมาก เวลาที่ผู้หญิงรัก เขาก็จะโทรหาบ่อย ส่งข้อความหา จะเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี จะห่วงใยคุณเสมอ แต่ถ้าผู้หญิงหมดใจแล้ว เธอก็พร้อมที่จะปล่อยคุณ เขาจะไม่ตาม จะไม่เรียกร้อง และไม่ห้ามอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายทั้งหลายจงรู้เอาไว้ว่า ถ้าคุณคิดว่าแฟนของคุณ เขารักคุณมาก คุณก็เลยไม่สนใจ เขาส่งข้อความไปหา คุณก็ไม่ตอบ โทรหาก็ไม่รับ คบแบบทิ้งๆขว้างๆ เพราะผู้หญิงถ้าหมดใจแล้ว เธอก็พร้อมที่จะปล่อยมือ และเดินหน้าต่อไปแบบไม่หันหลังกลับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคนที่คุณรักมาก คนที่เข้าใจในตัวคุณ คุณก็จงดูแลเขาให้ดี อย่ารักแบบทิ้งๆขว้างๆ จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง สอง ไม่บ่น ไม่บังคับ ผู้ชายหลายคนมักจะรำคาญแฟนตัวเอง ว่าทำไมชอบบ่น ชอบบังคับให้ทำโน่นทำนี่ แต่การที่ผู้หญิงบังคับหรือบ่น มันก็แสดงให้รู้ว่าเขายังรักคุณอยู่ ยังแคร์คุณอยู่ ยังอยากอยู่กับคุณอยู่ เพราะเขาอยากให้คุณได้ดี อยากให้มีชีวิตที่ดี อยากมอบสิ่งที่ดีให้กับคุณ ที่เธอบ่นก็เพราะอยากให้คนรักของตัวเอง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงไม่บ่น ไม่บังคับคุณอีกต่อไปแล้ว นั่นก็แสดงว่าเธอพร้อมที่จะเดินจากคุณไป เพราะหมดความอดทนกับคุณแล้ว เธอจะไม่แคร์อะไรที่เกี่ยวกับคุณทั้งนั้น ไม่สนใจอีกต่อไป เพราะแม้ว่าเธอจะบ่นจะบังคับคุณแค่ไหน คุณก็ไม่สนใจ ถ้าเป็นแบบนี้จะคบกันไปทำไม ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า สาม คืนความเป็นอิสระให้กับคุณ เขาจะเฉยเมยกับคุณ ไม่หึงหวง ไม่บ่น ไม่ว่า ไม่โทรตาม ไม่แคร์ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น สัญญาณแบบนี้แสดงว่าผู้หญิงปล่อยมือจากคุณไปแล้วนะ แต่การที่เขาปล่อยมือจากคุณ มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักคุณ แต่เขาจำเป็นจะต้องจากคุณไป เพราะคุณไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความหวังดีที่เขามีให้ ละเลยในสิ่งที่เขาใส่ใจคุณ และเมื่อวันที่เขาทำใจได้แล้ว เขาก็จะเดินจากคุณไปเอง คุณผู้ชายทั้งหลายจงจำไว้ให้ดีว่า ผู้หญิงเวลาเขารักใคร เขาจะรักมาก ให้ใจไปเต็มร้อย แต่ถ้าถูกมองข้ามความรู้สึกบ่อยๆ มันก็ไม่มีใครอยากอยู่เหมือนกัน สามสิ่งนี้